สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เจ๊หนิงลงมาไวกว่าทุกวันนิดนึง <laughs> ด้วยความที่ว่ามันนอน หลับต่อไม่ได้ ดูความแดดค่ะ ความแดดค่ะทุกคน สุดๆเลยค่ะ ตากล้องหรือว่าคุณสาเขาก็ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มน้ำซุปอะไรให้ จัดไปบางส่วนเก็บ เกือบจะเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ค่ะก็ เดี๋ยวรอชมรอดู กัน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น หมี่ขาวหมูต้มยำพิเศษนะคะ ก็พิเศษเลยค่ะ ชามนี้ก็แค่60 บาทเองจ้า เลิศหรูสแมนแตนเลยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เวลา ปิดร้านเก็บร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตามเดิมค่ะ วันนี้กิน เจหนิงชอบเส้นหมี่แห้ง ค่ะก็เจหนิงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับ ชม คลิป ก็อย่างที่เคยพูดนะคะว่า อยากจะให้เห็นถึงชีวิตแม่ค้าที่แสนธรรมดาธรรมดาคนนี้แต่ว่า ให้ คนทั่วๆไปได้ดูว่า แต่ละวันแบบ เป็นยังไงบ้างในการขาย ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแฟรนไชส์ค่ะก๋วยเตี๋ยวแฟรนไชส์ก็เป็นรถเข็น ขายอยู่หน้าโลตัสโกเฟรสลาดพร้าว130นะคะ ก็บางทีเวลาฝนมานี่ก็โอ้โห เรานี่ก็กลัวใหญ่เลยนะคะ เป็นคนที่กลัวลม ฝนมาไม่เท่าไหร่ค่ะ กลัวลมแบบว่า ใครเป็นบ้างไหมคะ มันเหมือนใจจะขาดอะค่ะ หายใจแบบ มันติดอะมันหายใจไม่ออก มันกลัวค่ะ กลัวลม เหมือนมันจะหอบหิ้วร้านเราไปอะไรอย่างนั้นนะคะ กลัวมากคือแต่ละวันคือต้องอย่างนี้ตลอดเลย แต่ถึงยังไงเราก็ต้องสู้อะค่ะ เกิดมามนุษย์เรา มันไม่มีใครได้สุขสบายเนาะ ก็สู้กันไปแบบนี้ค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะ ตอนนี้คือแบบรู้สึกมีกำลังใจที่แบบว่ามีคนมาติดตาม มีคนมาติดตามเจ๊หนิง แล้วก็ชมคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาว มันเหมือนเป็นกำลังใจอะค่ะ ที่แบบว่าเอ๊ะอย่างน้อยก็มีคนดูเราเนาะ เป็นแบบว่าเราก็คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแล้ว มีคนมาดูเรา มีคนมาติดตามเรา เรารู้สึกแบบ อิ่มใจนะ รู้สึกมีกำลังใจ ขึ้นมาที่จะแบบว่าดำเนินชีวิตต่อไป บางทีลำบากนะขายทั้งขายจะขายของทั้งจะลงคลิปทั้งจะนั่นโน่นนี่ แต่ก็ยังมีความพยายามอะค่ะ พยายามที่แบบว่า อยาก จะถ่าย อยากจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ในกิจกรรมในการค้าขายเนี่ย มันเป็นแบบไหน เขาทำสะอาดไหมอะไรยังไง ประมาณนี้ค่ะ ที่ร้าน ก็ถือว่าสะอาดระดับหนึ่งนะคะ พยายามทำอะไรที่แบบว่า เหมือนเรากินนะคะเรากินของที่มันดีที่มันสะอาด ก็เราก็อยากให้ลูกค้ายิ่งกว่าที่เรากินอีก ลูกค้า สำคัญค่ะ ก็เจหนิงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปและติดตาม ก็ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณค่ะ